มาดิไอ้บอสแน่จริงก็เข้ามา ในคลิปวิดีโอนี้ผมอยากผู้ชมเอารถไฟไม้กางเขนไปชนบอสนะครับ โดยที่ผมจะรวบรวมไม้กางเขนทั้งเซิร์ฟนะ เอาไปติดไว้หน้ารถไฟแล้วขับรถไฟชนบอสนะครับ มาดูกันว่าบอสจะตุยหรือเปล่า หรือว่าไม่สะกิดบอสแม้แต่นิดเดียวนะ ก่อนจะไปรับชมคลิปกันกระทืบไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปลุยกันเลยครับผม ตอนนี้เรามีไม้กางเขนอยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อ่า ไม้กางเขน สิบเอ็ด อันนะครับ พร้อมกับลูกน้องเต็มขบวน มีทองใช่ไหมตรงเนี้ย โอเค ทานทานไม่เอาอะไรแล้วตอนเนี้ย โอเค เติมถ่านจนเต็มไปเลย อัดเข้าไป หมื่นเมตรสุดท้าย ของพร้อม เสบียงพร้อม เอาลงมาก่อน เอาลงมาก่อน เดี๋ยวขอติดไม้กางเขนก่อนแล้วกัน เราจะได้ไปจบเลย โอ้ สาม สี่ เอาไม้กางเขนไปติดหน้ารถก่อนนะ โอเค ชนทีเดียวให้ตุยไปเลยบอสอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเจอพลังแห่งไม้กางเขน มา ติดก่อน ติดก่อน เฮ้บ มา รถไฟมรณะมาแล้ว damage รถไฟบวกกับ damage ไม้กางเขนน่ะ บอกเลยว่าโคตรตึงโคตรอันตราย โอเค มา ติดเข้าไป อย่าขับชนซอมบี้นะ <laughs> ถ้าขับรถไฟไปชนคาวบอยทำไงเนี่ย โอเค มา <laughs> บอสก็บอสเถอะ มา ขออย่างเดียวนะ อย่าชนคาวบอยก็พอ โก มา ได้เวลาแล้ว <laughs> ไม้กางเขนพร้อม กระสุนพร้อม น้ำมันงูพร้อม เตรียมตัวลุย อย่าชนซอมบี้พอขอร้องนะ <laughs> ถ้าชนซอมบี้นี่คือจบเลยนะ สิ่งที่ทำมาเนี่ย ผ่านเมืองซอมบี้ อย่านะ อย่ามีอะไรเดินมาชนนะ สวย ไป เราต้องหยุดรถไฟไว้ประมาณ ประมาณแบบระยะห่างมากๆอ่ะ โอเคยาพันแผล คืนนี้มันคืนซอมบี้นะครับ งานเข้าแล้ว คืนซอมบี้ไง ใจเย็นๆนะ ต้องหยุดแบบไกลๆอ่ะ หยุดสักประมาณ ประมาณนี้ได้ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีหมาป่า เดี๋ยวนะ โอเค หยุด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  มานี่มามานี่มานี่มานี่ สวย เดี๋ยวขอขอเอ้ยเฮ้ย เดี๋ยวขอไปเคลียร์เคลียร์ป้อมก่อนแป๊บนึง ขออย่างเดียวคือซอมบี้อย่ามาชนก็พอแค่นั้นแหละ เดี๋ยวขอไปเคลียร์ก่อน จะเสกบอสแป๊บนึง ล่วงไหม ไม่โดนเหรอ โอเค เยอะเหลือเกิน ซอมบี้อย่าชนพอแค่นั้นแหละ อุ้ย เคลียร์ก่อนแป๊บนึง อันตราย อันตราย สวยครับ สวยงาม โอเค หมดยัง มาดิ หมดยังครับ ข้างบน สวย รอแบบรอใกล้กลางคืนค่อยกดนะครับ จะได้วิ่งเร็วด้วย รอกลางคืนดีกว่า <laughs> มาดูกันจะชนบอสตุยไหม รอดู โอเค เดี๋ยวเติมปืนสายฟ้าไปก่อน น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ชาร์จกระสุนก่อน เอาเดี๋ยว ทำไมไม่ชาร์จล่ะ ไม่โดนเหรอ โอเค โดนละ สวย มา ปืนสายฟ้าพร้อม เตรียมเตรียม รอใกล้มืดก่อนแป๊บหนึ่ง เก็บเงินรอ เก็บเงินแดงก่อน เก็บเงินแดงก่อน เท่าไหร่หลังนี้มีเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สวยงามครับ มา ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้จะกลางคืนแล้ว โอเค รถไฟเราอยู่นู่น กดเลยแล้วกัน มา เตรียมตัว จะชนบอสได้ไหม ลุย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 เคลียร์คาวบอยก่อน มาดิ มาดิ บอสมายัง รอบอสก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> รอบอสก่อนนะ มาดิ มาดิ เทสลามายัง เทสลา เทสลามาเร็ว น่าจะใกล้แล้ว น่าจะใกล้แล้ว มา อยู่ไหน ออกมา ยังไม่มา เอ้ย มาแล้ว มาแล้วครับ เทสลามาแล้ว โดบ โดบ โดบก่อน โดบก่อน โดบ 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 มาดิ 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 มา ถ้าแน่ก็เข้ามา มาดิ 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 จะกลางคืนแล้ว โดบวิ่ง สับตีนแตกครับ โดบ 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 ไป วิ่ง มา ขอเคลียร์ตัวนี้ก่อน มันมาแล้ว มันมาแล้ว โดบ ไป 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 ด่วนเลย เร็ว ด่วน มาแล้ว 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 อุ้ย ด่วนเลย โดบ โดบ ด่วนด่วน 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 ฮึบ มาดิ ไอ้บอส แน่จริงก็เข้ามา นี่แน่อะ อะ อะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอดูไม้กางเขนก่อนแป๊บนึง แป๊บนึงนะ เดี๋ยวนะ ชนไม่โดนเหรอ มานี่มา อยู่นี่ มานี่เร็ว มานี่ มานี่ก่อน มานี่เร็ว มานี่ มานี่ก่อน ผมอุตส่าห์นั่งทำมาตั้งหลายชั่วโมง อะไรเนี่ย พี่อุตส่าห์นั่งทำมาโอ้โหตั้งนานนะกว่าจะรวบรวมไม้กางเขนได้กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้